สวัสดีค่ะ พบกับช่อง katin channel นะคะ
เอ้า
วันนี้เราจะพาไปชมควายนะคะ
อ๋อติดขาแล้วอ๋อตัดทิ้งนะ แก้ได้แล้ว
อันนี้เขา
ปล่อยเลย
เลี้ยงอยู่ ใน ทุ่ง ในป่านะคะ ควายควายทรงนี้ก็จะเหมือนควายอินเดียนะคะ
ไหน เอา หน้านอกนะ เอาตรงนี้นะ
พามาชม
ว้ายแช่น้ำทั้งวันเจ็บอีก
ควายที่อยู่ ที่เขาเลี้ยงนะคะ
เฮ้ยกระจุกมาลากไอ้ลงน้ำหมดเลยนะ เผื่อมันกินอยู่
เขาบอกว่าเป็นควายผสม มีโอกาสได้เข้ามาถ่ายถึง
คิดเงียบเลยนะยังไงเว้ย
ถึงพื้นลงพื้นที่เลยนะคะวันนี้
จะได้อยู่กับเขาแล้วมา
หน้าตาน่ารักเชียว อันนี้ก็อีกฝูงหนึ่ง ฝูงนี้มีประมาณยี่สิบกว่าตัวนะคะ
ที่ว่า ใหม่อะ เห็นไหม
น้ำใครไหลมา
ควายก็จะเป็นสัตว์เศรษฐกิจอย่างหนึ่ง
ทิ้งไว้เลยนะ
ที่เขาเลี้ยงไว้ขายนะคะ ตรงนี้เขาก็จะ เอามาเลี้ยงไว้ตรงนี้เลยนะคะ คือไม่ไม่ ให้กินนอนอยู่ตรงนี้เลย สังเกตดูเขาจะมีลวด ล้อมไว้นะคะ เป็นการ ปล่อยไฟ ไม่ให้ควายมันออกนอกพื้นที่ เพราะว่ากลางคืนเขาจะเอานอนไว้ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีปักควายนะคะ เขาก็จะทำปักควาย เพราะว่าตรงนี้เขาจะไม่มี ไนล่อนหรือว่าเป็นมุ้งกางให้นะคะ เขาก็จะใช้วิธีการให้ควายลง มา ตรงปักเนี่ยค่ะ ตรงตรงคอกนะคะ ที่เขาทำเป็นขี้เลนไว้เนี่ยค่ะ จะไล่ควายให้มาคุกขี้โคลนตรงนี้นะคะ เป็นการพอกตัว เพื่อไม่ให้ยุงกัดนะคะ อันนี้ก็เป็นวิถี ของ เขาเรียกอะไรวิถีของคนโบราณนะคะ ก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้เลย ให้ควายพอก โคลนหนาๆติดตัว เพื่อที่ยุงจะได้ไม่กัดนะคะ พามาชมควายนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะทำเป็นปัก พอดีเป็นเป็นช่วงหน้าฝนเขาก็จะทำเป็นเป็นเป็นสระนะคะ แล้วก็ล้อมรั้วไว้ให้ควายมาเหยียบย่ำเป็นขี้เลน เขาก็จะเลี้ยงเป็นจุดๆเป็นที่ๆนะคะ สอบถามเขาว่าอยู่ตรงนี้เป็นปีแล้วค่ะ ก็จะมีการปลูกหญ้าไว้ให้กินด้วยนะคะ
ดูความสูงเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
อันนี้คือวิธีการวัดควายนะคะ ว่าควายสูงเท่าไหร่ เขาจะวัดช่วงตรงขาหน้าค่ะ
เอาสามสอง ที่แน่ๆสามสอง
วัดส่วนสูงเท่าไหร่ มีโอกาสได้เอาคลิปควายมาให้พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ได้รับชมกันนะคะ ค่ะช่วยฝากกดไลค์กดติดตามช่อง katin channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
มันก็ใช้จมูก ใช้จมูกดมดมดม มันมีไฟมันก็คงจะรู้ เก็บเก็บเก็บ เฮ้ยไปแล้วไง ไปแล้วเหรอ น้ำเหมืองไม่มีไงวะ